ต้องหักขวาขวาหน่อยอ่ะ เพราะว่าฝั่งนู้นไม่ถึง โอเค นะกองอยู่ข้างหน้านะครับเต็มเลยนะ ตัวสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ไซส์โลเท่าไหร่โลสามโลสี่นะ ถ้าดูเขาใส่หน้ากาก นี่ครับ ตัวสวยๆนะครับ นี่นะนะดูไซส์นะครับ นี่นะอ้วนๆนะครับ นี่นะดูทางในนะครับ โอ้โห นี่ตัวนี้ใหญ่ เนี่ยตัวนี้อ้วนๆเนี่ยโลกว่านะโลสามโลสี่โลครึ่ง
ยกแผงเลยไหมพี่
ยกแผงเลย เดี๋ยวฝนจะมาก่อน ดูนะครับยกแผงนะครับ หนัก เติมทับทิมห้าร้อยกิโลนะครับ กติกาเข้าบ่อจับฉลากเข้าบ่อเหมือนเดิมนะครับ จับฉลากนี่จับเอาคิวนะครับ จับได้หมายเลขไหนก็คือคิวที่นานาจะต้องเข้านะครับ จะปล่อยแล้วนะนานาดูนะครับ ไซส์ก็ไซส์โลกว่าครับโลสามโลสี่โลครึ่ง ดูปลากันข้างในอีกรอบกัน เห็นแน่นๆนะ
เอาเลยไหมครับพี่
นะครับ ไปเลย